พบกับลุงพรคนเดินป่าแล้วนะครับ วันนี้ลุงพรมาเจอบอนหนึ่งต้นนะครับ เพื่อนดูครับมันคือบอนป่าแก่นะครับเขาเรียกบ้านผมเขาเรียกบ้านลุงพรเขาเรียกบอ
ดำปากแก่
นดำป่าแก่นะครับ นี่มีชื่อว่าดำป่าแก่นะครับบอนหายากมากเลยนะครับอันนี้ได้มาจากแดนมาเลนะครับ นี่ได้จากแดนมาเลนะครับ หายากมากเลยครับดูต้นเขาครับ ต้นดำเห็นไหมครับ ต้นดำ
เลยใบกัน
ดำมากเลย
ไปได้พลิกให้เลยใบกัน
ต้นดำรู้สึกว่าจะไม่มีลายนะครับ ไม่มีลาย แต่บางคนเขาก็เรียก พญาลิงดำนะครับ
เอ๊ะกินยาไอ้กินข้าวใกล้ไหม
พญาลิงดำดู ด้านหลังใบด้านหลังใบครับ
เดี๋ยวผมตอบเลย
เป็นสีดำสีม่วงนะครับเป็นสีม่วง ก้านใบก็เป็นสีม่วงนะครับสีม่วง ก้านใบสีม่วง สวยงามมากเลยครับ ดำปากแก่หรือว่าสบู่เลือดหรือว่าพญาลิงดำนะครับ จะใช่ตัวเดียวกันหรือไม่ก็ลองคิดดูนะครับ เพื่อนๆลองดูครับ ใบก็สวยงามมากเลยครับ ดำปากเกนะครับดำปากเกนะครับ
เออเหรอ
ลองดูครับ
พันอื่นล่ะเลยนั่นไม่ของลำบ้านบ้านน่ะนั่น ของบ้านบ้าน
มันมีใบอยู่สองนะครับความจริงนะมันน่าจะเปื่อยไปอ๋อมีอยู่สามใบนะครับ ก็เปื่อยไปแล้วหนึ่งใบนะครับ เป็นเง่านะครับเป็นเง่าใหญ่มากเลยครับเป็นเง่าใหญ่มากเลย ขยายพันธุ์ได้เยอะมากเลยครับ แต่ว่าสวยจริง ดูหน้าใบเขาครับหน้าใบเขาเป็นหยักนะครับ เห็นไหมครับจะเป็นหยักหน้ายุ่ยี่นะครับหน้ายุ่ยี่หูชิด ตอนนี้หูกวางไม้วะ ใบหูชิดนะครับใบหูชิดดูเหมือนกับว่าช้างลากเลยนะครับใบเขาอยู่เหมือนกับว่าช้างลากนะครับ แต่ว่าสวยมากเลย ดูเหมือนว่าจะมีลายขนนกด้วยนะครับ เห็นไหมครับ กล้องลุงพลอาจจะไม่ชัดหน่อยเนาะ แต่ว่าสวยจริงๆ หรือว่าใครอยากได้ยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับ ทักลุงพลมาได้เลยนะครับ ราคาน่าจะไม่สูงเท่าไหร่นะครับ พันกว่านะครับ ของชาวบ้านเขานะครับไม่ใช่ของลุงพล ชาวบ้านเขาไปมาเลมาแล้วเขาก็เจอกลับมานะครับ โอเคนะครับหรือว่าเพื่อนๆว่าไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับ มันใช่ตัวอะไรกันแน่ ด้านหลังเป็นสีม่วงนะครับเป็นสีม่วงเอ็นกระดูกเขาก็สีม่วงนะครับ จะออกดำดำม่วงม่วงหน่อยนะครับ ชัดเจนมากเลยชัดเจนมากเลยครับ เห็นไหมครับ ให้ดูกันชัดๆไปเลย ไอตัวนั้นไม่ต้องคล้ายไม่ต้องคล้ายตัว เห็นไหมครับชัดเจนมากเลยครับ ลุงพลก็เคยเห็นเนาะสบู่เลือดหรือว่าพญาลิงดำนี่ก็ไม่เคยสวยขนาดนี้มาก่อนนะครับ ต้นนี้สวยมากเลย พันต้นๆนะครับเจ้าของบอกว่าพันต้นๆถ้าสนใจก็ลองดูนะครับ ถ้าเข้ามาดู นี่เวลาฮิตทั้งจากพัดต้นลาว ในชั้นหน้าที่ หัวใหญ่ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยหัวใหญ่มากเลยครับเพื่อนๆเอาไปผ่าหัวนี่ได้เยอะมากเลย ถ้าใครจะลองดูนะครับ หัวเขาใหญ่มาก คนไม่กล้าดึงของเขาหรอกเดี๋ยวโดนตีบ นะครับลองดูนะครับ มันไม่ใช่ว่าจะหากันได้ง่ายๆนะครับตัวนี้ หายากมากเลย ดูหน้าตาของเขา ขอบใบเป็นหยักนะครับขอบใบเป็นหยัก หูชิดนะครับหูชิด เพื่อนๆน่าจะรู้จักช้างลาก เหมือนกันเลยครับหูช้างลากแต่ว่าอันนี้หูชิดช้างลากหูจะกว้างกว่าใช่ไหมครับ เหมือนกันเลยครับ
อีมือ มากินข้าว
แต่ว่ามันสวยสวยมากเลยครับตัวนี้ หน้ายู่ยี่ ขอบเป็นหยักนะครับ ก็มีลายขนนกอีกต่างหากนะครับ มีลายขนนกต่างหากนะครับ ลองดูนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็ลองทัก เข้ามาดูได้เลยครับ โอเคนะครับ อ๋อต้นนี้ก็ใช่นะครับ ต้นนี้คือบอนกระดาษนะครับกระดาษดำนะครับกระดาษก้านดำเห็นไหมครับ กระบอกก้านดำยักษ์นะครับตัวนี้
เออจำได้ช่วงวันโหตะวันตอนนั้นเอาไปดอกแรกทุนมาเลย
กระดาษก้านดำยักษ์นะครับ ใหญ่มากเลยครับ
ไกเองทำไมการเองของมัน
ใหญ่มากเลย ใหญ่มากเลยครับเห็นไหมครับ โอ้กระดาษก้านดำยักษ์ เมื่อก่อนรู้สึกว่าจะมีหลายต้นนะครับเดี๋ยวนี้คนมาซื้อไปหมดแล้วเหลือต้นเมฆต้นเดียวแล้วนะครับลูกอยู่อีกต้นหนึ่ง
ยังลูก
ความจริงมันมีเยอะนะครับตรงนี้ประมาณ 5-6 ต้นคนมาซื้อหมด ต้นละกี่บาทนั้นไม่ได้รู้เหมือนกันเนาะ ดูด้านหลังครับดูด้านหลังครับ กระดาษดำกระดาษดำยักษ์แต่เขาไม่ได้ด่างนะครับเขาไม่ได้ด่างตอนนี้เขาไม่ได้ด่าง เขาไม่ได้ด่างนะครับ ดูเอ็นหลังเขาครับ สีดำสีม่วงนะครับสีดำสีม่วงนะครับไม่ใช่สีดำสีม่วง เห็นไหมครับ ต้นดำอมเขียวนะครับม่วงอมเขียว นะครับต้นใหญ่มากเลย ต้นใหญ่มากเลย เห็นไหมครับ ตัวนี้บอนในกระแสด้วยนะครับ ใบนี้เหมือนว่า จะเป็นด่าง ขนนกนะครับ เห็นไหมครับ บอนกระดาษดำ มันแตกต่างกันนะครับกับไอ้บอนเมื่อกี้นะครับไอ้เมื่อกี้นู้นมันเป็นสบู่เลือดหรือว่าลิงดำหรือว่าดำป่าแก่นะครับ มันคนละตัวกันนะครับ ไอ้ตัวนู้นหายากมากเลยนะครับ ไอ้ตัวนู้นราคาอาจจะสูงหน่อยมันหายาก
พูดเยอะนั่นเหนื่อยแหละว่าเน้น
นะครับ ปล่อยตาก
ใกล้ตั้งใจเลยเนี่ย
เจ้าวายร้ายเห็นไหมครับเจ้าวายร้ายกำลังเข้ามา
เอ๊ะ มาแก้ผม
สองนะครับตัวร้ายเลยตัวนี้ตัวร้ายเลย นะครับ นี่คือบอนกระดาษยักษ์
น่าว่าได้กวาดตั้งงานล่ะได้ไปปลูกอยู่ไอ้ ที่ได้บนนี้นะอยู่หน้าปลือมันยังตัวนึงนะ
โอเคนะครับ หรือว่ายังไงก็ใครสนใจ กับไอบอน ลิงดำเมื่อกี้ หรือว่าสนใจไอบอนกระดาษต้นนี้ก็เหลืออยู่ต้นเดียวแล้วนะครับ เหลือต้นเดียวกับแม่กับลูกมันอีกหนึ่งต้นสองต้นนะครับลูกสองต้นต้นแม่ต้นหนึ่ง
ต้องตักเหลวนั่นถูกกลาง
นะครับ สีใบเขาใหญ่ก้านใบเขาใหญ่มากเลยครับเห็นไหมครับ
ที่ตักเหลว
ใหญ่มากเลย บอนกำไม่มิดนะครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ต้นก็ใหญ่มากนะครับ
แต่ถ้าต้อง
ต้นเขาใหญ่มากพร้อมที่จะให้ลูกได้เยอะเลยครับ
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่นั่นเนี่ย
เห็นไหมครับ พร้อมจะให้ลูกได้เยอะมากเลยเห็นไหมครับ ต้นเขาใหญ่ จะมีตานะครับเขาจะมีตาเยอะเยอะมากเลย นะครับ พร้อมนะครับ โอเคนะครับลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับว่ายังไงใครสนใจก็ลองทักลุงพรได้นะครับ แต่ว่าจะเป็นบอนไอ้ลิงดำเมื่อกี้หรือว่าไอ้บอนกระดาษดำต้นนี้ก็ได้นะครับ โอเคนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ลุงพรด้วยนะครับ ที่สำคัญคือกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ